ในยุครัตนโกสินทร์นี้นะคะนับตั้งแต่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคู่ราชวงศ์จักรีแล้วก็เห็นจะมีครั้งเดียวค่ะที่ประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ว่ามีการอัญเชิญพระแก้วมรกตออกนอกพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะและครั้งเดียวนั้นนะคะก็เกิดขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่2นั่นเองค่ะเมื่อตอนนั้นเนี่ยตรงกับพุทธศักราช 2363 ค่ะครั้งนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ห่ากินเมืองค่ะห่ากินเมืองนี่ก็คือโรคอหิวาตกโรคนั่นเองอหิวาตกโรคเนี่ยระบาดไปทั้งเมืองเลยนะคะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะทีนี้เชื้อโรคเนี่ยมันก็แพร่กระจายไปนะคะสู่แม่น้ำลำคลองเต็มไปหมดเลยสรุปว่าตรงไหนๆก็มีศพตายกันเกลื่อนเมืองทีเดียวนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเผาฝังหรือจัดการพิธีทางศาสนาได้ทันเพราะแม้แต่วัดค่ะแม้แต่พระภิกษุสงฆ์นะคะในวัดเนี่ยต่างก็ทิ้งวัดให้ร้างกันไปเลยค่ะเพื่ออพยพไปอยู่ในถิ่นฐานอื่นนะคะเพื่อหนีอหิวาตกโรคนั่นเองทางรัชกาลที่2ค่ะก็เลยมีพระราชดำริว่าจะจัดพิธีอาเพศพินาศขึ้นพิธีอาเพศพินาศเนี่ยก็เพื่อปราบเพศภัยพยันอันตรายนะคะรวมทั้งโรคระบาดนี้ด้วยและในพิธีอาเพศพินาศนั้นนะคะก็มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยแล้วก็ให้พระสังฆราชค่ะอยู่ร่วมในขบวนแห่ด้วยก็เสกข้าวสารเสกเสกทรายเสกนะคะโปรยหว่านไปตามทางค่ะแล้วก็มีการสั่งให้ประชาชนเนี่ยอย่าออกไปไหนอยู่แต่ในบ้านในเรือนนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยเรียกว่าการอยู่แต่ในบ้านในเรือนเนี่ยเป็นการยับยั้งการระบาดได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ที่มากกว่านั้นเรื่องที่อัศจรรย์ก็คือหลังจากพิธีอาเพศพินาศแล้วฝนก็ตกลงมาห่าใหญ่ค่ะชำระล้างเอาเชื้อโรคสิ่งสกปรกอะไรไปนะคะหลังจากฝนตกห่าใหญ่แล้วอหิวาตกโรคก็หายไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะนี่ก็เป็นครั้งเดียวที่ประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ค่ะว่ามีการอัญเชิญพระแก้วมรกตออกมานอกพระอุโบสถนะคะแต่ที่เราจะเล่าในวันนี้ค่ะเป็นตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้านเรื่องเล่าของชาวบ้านนะคะซึ่งลือกันหนาหูเลยว่าครั้งหนึ่งในสมัยปลายสงครามโลกครั้งที่2และตอนนั้นเองในประเทศไทยค่ะก็มีนายกรัฐมนตรีก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามในครั้งนั้นน่ะจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยมีความตั้งใจค่ะว่าจะย้ายเมืองหลวงของประเทศไทยย้ายมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะไม่ได้คิดเฉยๆนะคะจอมพลป.เนี่ยถึงกับขนาดย้ายเอาสถานที่สำคัญสำคัญทางส่วนของราชการเนี่ยมาไว้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะในขณะนั้นนะคะเราก็โดนการทิ้งระเบิดอย่างหนักเลยค่ะจากฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วจอมพลป.เนี่ยก็เห็นว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เองเป็นทำเลที่ดีค่ะเพราะว่า ก็อยู่เชื่อมต่อทั้งใกล้ทั้งกรุงเทพแล้วก็เชื่อมไปอีสานได้ไปเหนือได้นะคะถือว่าเป็นทำเลที่ดีแล้วก็ไปพบถ้ำแห่งหนึ่งเข้าถ้ำนี้แต่ก่อนชาวบ้านเรียกว่าถ้ำฤาษีนะคะต่อมาเนี่ยเขาก็เรียกกันว่าถ้ำสมบัติฤาษีที่เรียกสมบัติฤาษีก็เพราะว่าจอมพลป.เนี่ย ก็ได้ขนย้ายเอาสมบัติค่ะมาไว้ที่ถ้ำแห่งนี้ด้วยไม่ได้เพียงขนย้ายสมบัติเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่ามีสถานที่สำคัญสำคัญทางส่วนราชการอยู่ด้วยนะคะอย่างเช่นมีการสร้างกระทรวงยุติธรรมขึ้นนะคะที่เพชรบูรณ์ค่ะแล้วก็สร้างอาคารที่ทำการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ที่เพชรบูรณ์อีกเช่นกันนอกจากนั้นค่ะไอ้ตรงถ้ำนี้ค่ะย้ายกระทรวงการคลังมาไว้ค่ะที่ตรงถ้ำนี้เลยนะคะถ้ำนี้อยู่อำเภอหล่มสักนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโดยพอขนย้ายพระคลังสมบัติทรัพย์สินของชาติต่างๆนะคะพอมาไว้ที่ถ้ำนี้แล้วเนี่ยก็เลยมีข่าวลือหนาหูกันค่ะว่าพระแก้วมรกตก็โดนขนย้ายมาที่นี่ด้วยพอข่าวลือนี้หนาหูขึ้นหนาหูขึ้นนะคะถ้ำฤาษีเฉยๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นถ้ำฤาษีสมบัติอย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเพียงแค่ตำนานเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าวันหนึ่งไม่ได้ปรากฏว่ามีพยานบุคคลเกิดขึ้นค่ะและพยานบุคคลนั้นก็เป็นพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยท่านเล่าเอาไว้อย่างกระจ่างแจ่มชัดมากเลยทีเดียวนะคะในกรณีการขนย้ายสิ่งของมีค่านะคะกลับจากเพชรบูรณ์นะคะกลับสู่กรุงเทพค่ะเสร็จสิ้นค่ะตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2489 ค่ะดังนั้นเรื่องของการขนย้ายเอาคลังสมบัติแล้วก็พระแก้วมรกตจึงดูแล้วไม่น่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะคะชาวบ้านก็ตื่นเต้นกันมากอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเคยเมื่อก่อนเนี้ยก็เคยได้ยินได้ฟังผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมาพูดกันมาว่ามีการขนสมบัติมาซ่อนไว้ที่ถ้ำตามธรรมดาค่ะพอเวลามีเรื่องของสมบัติก็จะมีเรื่องของการตามล่าสมบัติมีปริศนาลายแทงอะไรลึกลับกันเต็มไปหมดก็มีข่าวลือค่ะว่าสมบัติบางส่วนก็ขนกลับไปไม่หมดด้วยนะคะแต่เรื่องที่น่าสนใจนี่ก็คือพระแก้วมรกตเคยถูกขนย้ายมาจริงหรือไม่และที่เราบอกเอาไว้นะคะว่ามีพยานบุคคลที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการขนย้ายพระแก้วมรกตกลับนั่นก็คือพระอุดมยานโมลีค่ะหรือหลวงปู่จันศรีนั่นเองนะคะ